พอละ ขอวอร์มขอฮีบสักแป๊บนึง
เดี๋ยวไปงี้ไหนอะ
10 นาทีแล้วปลุกด้วยนะ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนๆเราซ้อมกันแล้วเราก็ไปซ้อมกันบ้าง
แกไปไหนแกไปไหน
นอน
ไปไหน
ไปนอนกันแล้วเดี๋ยวเพื่อนรันทัวร์เราค่อยตื่นมาซ้อม